สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ เช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งเว้าแบะๆ กับพี่น้องคือเก่า หยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจ เอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ กกอกน่าติดตาม ดุเดือดเผ็ดมันตามที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อ รวมตัวกันไปอำเภอ เรื่องรื้อหรือไล่ตาชาญหย่าไหม ใครผิดนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นคำถามที่เราติดตามอยู่ เกิดเรื่องที่มีหลายคนต้องน่าติดตาม วันนี้วันจันทร์แล้ว ก็เป็นเรื่องราวที่น่าติดตามหลายเรื่องหลายราว เช้ามามาดามหน่อยได้ก็มาอ่านข่าว ขณะที่มาทำการคลิปเนี่ยก็คือเป็นเวลาเช้าของประเทศสวีเดนน่ะนะคะพี่น้องค่ะ แต่ก็การที่ขึ้นหัวข้อว่าตาชาญหย่าไหม เราก็ติดตามอยู่ แล้วก็ขณะที่ขึ้นเวทีนี้ยังไม่ได้คำตอบว่าตาชาญกับยายสมควร แต่ก็มีการไปอำเภอทั้งคู่นะคะพี่น้องขา แต่มีการหย่าเกิดขึ้นอะไรอย่างไร เราก็รอคำตอบอยู่ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเราจะหยิบยกมา ถือว่ามาขยายมาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่ง ณ ตอนนี้ยังไม่ได้คำตอบว่าไปหย่ากันไหม แต่เท่าที่รู้ข่าวก็คือไม่ว่าจะตาชาญ ยายสมควรก็ต่างฝ่ายต่างพาพ่อแม่ไปอำเภอเหมือนกันน่ะนะคะพี่น้องคะ แต่ยังไม่มีสำนักข่าวไหนออกมาบอกว่ามีการหย่ากันด้วยเอกสารแล้วประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะ อันนี้คือถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นระหว่างตาชาญกับยายสมควรว่ามีการหย่ากันเกิดขึ้นไหมอะไรอย่างไร เดี๋ยวเราจะหยิบยกมาเล่าสู่ฟังอย่างนี้แล้วกันนะคะพี่น้องคะ อีกไม่กี่ชั่วโมงจะมีการขึ้นเวทีอย่างที่ว่ามีการไลฟ์สดแล้วก็มาพูดคุยกันนะคะพี่น้องคะ คราวนี้เรามาติดตามอย่างนี้แล้วกัน อันที่สำคัญตอนนี้ก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่ทางกกอกเองก็วุ่นวุ่นอย่างนี้แล้วกันนะคะพี่น้องคะ ก็เริ่มวุ่นขึ้นมา คนนั้นแจ้งคนนี้ คนนี้แจ้งคนนั้น และอะไรอย่างไร แล้วก็เกี่ยวกับยูทูบเบอร์ข้างกายมิสเตอร์ทรายพลเอง ก็อาจจะเกิดปัญหาอะไรยังไง มาดามหน่อยใช้คำว่าใครผิดนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ คำว่าใครผิดเนี่ยมาดามหน่อยจะมองอย่างนี้ วันนี้มีกว่า 50 คนชาวบ้านก็รวมตัวกันเพื่อจะไปที่อำเภอดงหลวงตามที่เราเห็นข่าวนะคะพี่น้องคะ เพื่อที่จะไป ก็ไม่ได้บอกว่าไปยื่นไปร้องไปฟ้องใครหรอกนะ เท่าที่เราตามข่าวนี้ตีความให้แตกกันนะคะพี่น้องคะ เขาไปในกรณีที่ชาวบ้านนี่เขาไปเพื่อที่จะไปหาท่านนายอำเภอ เพื่อที่จะให้นายอำเภอชี้แจงหรือช่วยด้วย หรือไปขอความเห็นใจว่าจะช่วยเราได้อย่างไร ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะ ว่าในการที่ยูทูบเบอร์อยู่ตรงนั้น ก่อนหน้านั้นก็จะมีเหตุการณ์ยื่นขับไล่ยูทูบเบอร์ แล้วก็มีการมีข้อตกลงกันหลายข้อต่อมาว่าถ้ามีการทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนอะไรอย่างไร การถ่ายทำก็ให้ถ่ายทำเกาะติดสถานการณ์ที่มิสเตอร์ทรายพลเท่านั้น อย่าให้มันไปเดือดร้อนหรือทำอะไรก็ตาม ในข้อความนั้น มีการตกลงกันบอกว่าถ้าทำอะไรก็ตามที่เป็นการทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ก็จะทำการยกเลิก หรือไม่ก็ไล่ยูทูบเบอร์ออกอัตโนมัติทันทีอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ตามข้อตกลงคร่าวๆนะคะ แต่พอตอนนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าหลังจากที่มิสเตอร์ทรายพลเองโดนแจ้งโดยที่ข้อแรกก็คงจะเป็นเสาไฟฟ้า ข้อที่ 2 ต่อมาก็จะเป็นการบอกว่า ยื่นออกมาปลูกสิ่งก่อสร้างยื่นออกมาหน้าถนนหน้าทางหลวงประมาณออกเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็ในเมื่อมีคนไปร้องไปฟ้อง แล้วเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องก็ออกมา แล้วก็มีการสั่งตัดทางสั่งหรือสั่งตัดออกในส่วนที่ยื่นออกมา นั่นก็คือเป็นเรื่องเป็นราวก่อนหน้านั้นนะคะพี่น้องขาและหลังจากนั้นแล้วก็จะเป็นประมาณว่าไม่ว่าตัวมิสเตอร์ทรายพลเอง หรือยูทูบเบอร์ข้างกายคนที่ไม่เห็นด้วยในการนี้ก็มีการรวมตัวกันเพื่อที่จะไปยื่นร้องฟ้องเอาคืน ว่าคนอื่นก็เป็นประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะซึ่งมาดามหน่อยมาวิเคราะห์อย่างนี้แล้วกันว่ากับการที่เป็นแบบนี้มาดามหน่อยก็มองว่ากับการที่ถ้าเหตุการณ์ที่เขาไปวันนี้ก็คือชาวบ้านไปอะนะคะพี่น้องค่ะไปรวมตัวกันที่อำเภอดงหลวงนั่นน่ะถ้าไปแยกออกเป็น2กรณีอย่างนี้ก็แล้วกันนะพี่น้องนะบอกว่ายูทูบเบอร์ข้างกายทำผิดกฎอะไรนั่นก็คือข้อที่1คือแยกออกให้ชัดเจนนะคะพี่น้องคะการที่เขาไปวันนี้เขาก็คงจะไปขอคำแนะนำนั่นแหละไปขอแรงขอความชัดเจนความเห็นใจของกับการที่มันเกิดเรื่องขึ้นอยู่ที่หมู่บ้านกกอกเขาต้องการที่จะไปคุยกับนายอำเภอเพื่อที่จะเอาข้อมูลต่างๆให้ชัดเจนขอความเห็นใจประมาณว่าจะช่วยได้ไหมทางนายอำเภอจะมีไอเดียอย่างไรนั่นคือสิ่งที่เขาไปกันวันนี้ประมาณเท่าที่มาดามหน่อยดูข่าวนะคะและหลังจากนั้นแล้วก็จะมีการ2ข้อที่แยกออกมาให้เห็นชัดเจนก็คือข้อแรกก็คือยูทูบเบอร์ข้างกายทำผิดกฎกติกาไหมอะไรอย่างไรข้อที่2ก็บอกว่ากับการที่รื้อไปยื่นหนังสือที่ดงหลวงนั่นนะกับการที่มีการสั่งรื้ออะไรอย่างไรถ้ามีคนปกติแล้วมีคนฟ้องมันไม่มีปัญหาหรอกนะคะพี่น้องคะคนนั้นฟ้องคนนี้ฟ้องก็มีสิทธิ์ฟ้องแต่คราวนี้ก็คือมาดามหน่อยมองทะลุปูโป่งไปบอกว่ากับการที่ เขาไปที่แยกออกมาเป็น2ข้อกรณีของยูทูบเบอร์กับกรณีของการรื้อสั่งถอนแล้วก็จะพ่วงไปทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้านกกอกด้วย เป็น2กรณีกรณีแรกก็เหมือนกับว่าถ้ายูทูบเบอร์ไปทำแบบนั้นอย่างที่ว่านั่นแหละกับพี่น้องค่ะก็ถือว่ามีการผิดกฎก่อนที่ ก่อนหน้านั้นมีปัญหากันแล้วก็ผิดกฎนี่ก็หมายถึงว่าจะมียูทูบเบอร์บางช่องรวมตัวกันหรือมีการพูดออกมาทางสื่อสาธารณะ ทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็สามารถที่จะเอาตรงนี้เป็นข้อมูลได้ว่ากับการที่ไปแขวะไปทำนู่นทำนี่ไปก่อม็อบเพื่อจะให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนอะไรอย่างไรเขาก็จะเอาตรงนี้เป็นส่วนด้วยในการที่ทำให้ ผิดข้อตกลงอย่างนี้แล้วกันนะคะพี่น้องคะแต่คราวนี้มาดามหน่อยมองว่ายูทูบเบอร์เหตุการณ์นี้มันไม่ควรที่จะทำเพราะว่าเหตุการณ์ที่คุณทำคุณเออาโวยวายคุณเป็นคนนอกที่เข้าไปทำมาหากินในด้านโซเชียลมีเดียเป็นยูทูบเบอร์ตรงนั้นแต่ถ้าพูดถึงว่าคุณไปพูดเกี่ยวเนื่องแบบนี้มันเกี่ยวกับประชาชนของเขาแน่นอนผิดแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องค่ะนี่คือถามว่าใครผิดนี่นะยูทูบเบอร์ผิดแน่นอนผิดนี่ก็คือการที่เรามีพันธสัญญาตั้งกฎกันก่อนหน้านั้นแล้วคุณมาทำผิดเองเช่นอาจจะไปแขวะไปกัดอาจจะไปพา ยุยงส่งเสริมให้ชาวบ้านบอกว่าโอเคคนนั้นนะผิดตรงคือตามความเป็นจริงแล้ว มีคนแจ้งร้องฟ้องมิสเตอร์ชัยพลทำผิดเราก็รับผิดไปก็จบ แต่ถ้าบอกว่าชัยพลเองหรือ ชาว ยูทูบเบอร์เองจะเอาคืนโดยที่รวมตัวกันแล้วก็จะไปคืนชาวบ้านชาวบ้านเขาไม่ได้ผิดไงคะพี่น้องคะเราดูตรงนี้ให้ชัดเจนว่าชาวบ้านเขาไม่ได้ผิด จริงๆ แล้วคนที่ฟ้องร้องไม่ได้ใช่คนพื้นที่ด้วยซ้ำแต่คราวนี้ก็คือกับการที่มิสเตอร์ชัยพลเป็นคนถูกร้อง มันก็เลยกลายเป็นว่าเอาคืนพอเอาคืนแล้วมันก็เลยทำให้เดือดร้อนถึงชาวบ้านไงครับพี่น้องคะเหตุการณ์นี้ยูทูบเบอร์ทำไม่ถูกมาดามหน่อยมองว่า เพราะว่ากฎกติกาที่มีการตกลงกันก่อนหน้านั้นเป็นข้อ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 วันที่มีปัญหากัน เมื่อหลายเดือนก่อน มันก็เป็นแบบนี้แล้วคุณก็เข้าตากรรมการพอดีก็คือผิดแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มีสิทธิ์ออกมาได้ว่าทำความเดือดร้อนประชาชน แล้วข้อที่2เนี่ยมันก็จะเป็นการต่อเนื่องมาพ่วงมาหากัน ในการที่มิสเตอร์ชัยพลโดนร้องเรียนแล้วก็ถูกรื้อออกมาบอกก็ยื่นออกมาทางถนน แล้วก็ชาวบ้านเองถ้าจะดูตามความเป็นจริง ชาวบ้านเองก็มีแบบนี้ แต่เขามีก่อนหน้านั้น มานมนานแล้วอะไรอย่างไร แต่ถ้ามีคนไปยื่นร้องยื่นฟ้องแน่นอนทางการเขาก็ต้องออกมาตรวจสอบเหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องคะเหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องคะนั่นก็เท่ากับว่าการที่มีคนยื่นไม่ผิดการที่ทางการในเมื่อมีการแจ้งเขาออกมาตรวจสอบมันก็ไม่ผิด แล้วก็ถ้าผิดจริงเขาก็ต้องสั่งรื้อสั่งรื้อมันก็ไม่ผิด อันนี้คือไม่ผิดนะคะพี่น้องคะคนแจ้งก็ไม่ผิดไม่ว่าใครก็ตาม แต่คุณอยู่ในกฎกติกาของ YouTube ที่มีปัญหาตอนนั้นยูทูบเบอร์ต่างๆ ที่ ลงนามตอนนั้นว่าถ้าผิดอะไรแล้วก็จะเป็นปัญหาต่อเนื่อง ถ้าทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน แต่ข้อที่ 2 ก็เหมือนกับว่าถ้ามีการทางการออกมามาตรวจสอบ แน่นอนชาวบ้านเดือดร้อนอยู่แล้ว เพราะว่าชาวบ้าน ที่เขาอยู่กันมาเนี่ยมีการยงการยื่นออกมามันมีอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่มันไม่ใช่ ชาวบ้านไม่ได้เกี่ยวกับคนที่อยู่ในคดี มันก็เลยเหมือนกับว่า ถ้าคนไปยื่นไปร้องไปฟ้องเนี่ยมันก็ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องค่ะมันก็จะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เขาเข้าไปวันนี้รวมตัวกันแยกแยะออกให้ได้นั้นนะคะพี่น้องคะการที่เข้าไปนี่แค่ไปขอความช่วยเหลือ ขอความร่วมมือ ขอความเห็นใจขอความชัดเจน หรือก็ขอคำแนะนำนั่นแหละค่ะพี่น้องคะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันจะเป็นอะไรต่อไป ซึ่งเขามองว่าทำให้ประชาชนของเขา ชาวบ้านกกอกของเขาเดือดร้อน เพราะคนอื่นเขาจะมองว่าคนอื่นหมายถึงว่ายูทูบเบอร์ที่ไปอยู่ข้างกายมิสเตอร์ชัยพลนั่นแหละเป็นคนนอก แล้วเข้ามาแล้วทำให้เกิดปัญหาทำให้หมู่บ้านเขาแตกแยกเพิ่มมากขึ้น แน่นอนล่ะค่ะพี่น้องคะคนที่เห็นด้วยนางฝ่ายชัยพลมันก็มีอยู่แล้วก็ไม่ปฏิเสธ แต่คนส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นประมาณว่า เขาไม่เห็นด้วยกับการที่ไปยื่นฟ้องร้องนั่นแหละเพราะว่าคนส่วนใหญ่ของบ้านกกอกนี่เขาก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับการที่เกิดเหตุครั้งนี้ แล้วที่สำคัญก็คือเขาก็อยู่เงียบๆของเขาเป็นปกติเป็นพลังเงียบนั่นแหละค่ะ แต่ถ้ามีการยื่นฟ้องร้องแบบนี้เขาโดน แน่นอนล่ะค่ะพี่น้องคะมันก็เข้าข้อในการที่ผิดกฎกติกาในสิ่งที่พูดคุยกันตกลงกันว่า ทำการถ่ายคลิปก็คือถ่ายคลิปบริเวณที่มิสเตอร์ชัยพลอยู่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างไร ถ้าจะถ่ายชาวบ้านอะไรยังไงต้องมีการขออนุญาตก่อน อย่าไปสร้างความเดือดร้อน ถ้าสร้างความเดือดร้อน แน่นอนก็เข้ากฎกติกาในการที่มีการ policy กันไว้ แล้วก็มีการเซ็น รับรองเซ็นสัญญาผู้หลักผู้ใหญ่ไว้นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือสิ่งที่มันถึงกับการที่จะต้อง เขาเรียกอะไรเดือดขึ้นเรื่อยๆแหละค่ะพี่น้องค่ะถ้าไปเกี่ยวกับชาวบ้านนี้มันเดือดแน่นอนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่มาดามหน่อยฟันธงไปว่ากับการที่ยูทูบเบอร์ที่รวมตัวกันฝ่ายชัยพลเนี่ยนะรวมตัวกันบอกว่าไม่ได้สิในเมื่อลุงเขาโดนแบบนี้ ชาวบ้านฉันก็จะไปร้องฟ้องคืนเฮ้ยอันนี้ไม่ถูกไม่ถูกนะคะพี่น้องค่ะกับการที่มิสเตอร์ชัยพลคนรักคนเกลียดคนชังมีเพราะว่าเขาอยู่ในเรื่องของคดีแต่ถ้าพูดถึงว่าคุณทำผิดคุณก็รับไปมันก็จบแค่นั้นเองแต่ถ้าบอกว่า ในเมื่อลุงเจอ คนอื่นก็ต้องเจอฉันก็ต้องไปร้องไปฟ้องคนอื่นก็ผิดเหมือนกันโดยเฉพาะจะไปเอาเรื่องคนนั้นคนนี้อะไรอย่างไรในหมู่บ้านกกอกของเขาเองผิดแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือสิ่งที่อันนี้ก็อยากฝากไปว่าเหตุการณ์นี้ผิดค่ะยูทูบเบอร์หรือไม่ก็มิสเตอร์ชัยพลที่บอกว่าจะไปแจ้งไปเอาคืนเนี่ยผิดแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องค่ะนะคะฉะนั้นโอเคค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือรอดูกันว่าสิ่งที่เขาไปรวมตัวกันของชาวบ้านกกอกไปณวันนี้แล้วจะเกิดผลอะไรอย่างไรมีคนไปแจ้งว่ากับการที่ ชัยพลยื่นคนอื่นก็ยื่นเหมือนกันทางการเขาได้รับแจ้งแน่นอนเขาต้องตามกระบวนการของเขาเขาก็ต้องมีการมาออกตรวจสอบก็ยังยืนยันว่าก็เห็นจริงมีจริงนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะที่มีการยกการยื่นออกมามันก็จะทำให้ประชาชนบ้านเขาเดือดร้อนเจอปัญหาแน่นอนและที่สำคัญก็คือยูทูบเบอร์ก็มีการผิดกฎในการที่มีการลงสัญญากันไว้แล้วก็จะทำให้เกิดความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนให้แก่ชาวกกอกมีปัญหาแน่นอนนั่นแหละค่ะพี่น้องคะคราวนี้ตาชาญสุดท้ายค่ะพี่น้องคะตาชาญก็มีการบอกว่าหย่าไหมเราก็รอดูอยู่แต่ตาชาญก่อนไปตาชาญก็ออกมาพูดทำนองหน่อยๆนะคะก็ยังยืนยันว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นยายไม่ว่าจะเป็นตาไป ทางอำเภอทั้งคู่แต่เรายังไม่รู้เหตุการณ์ที่มาดามหน่อยขึ้นเวทีนี้ยังไม่รู้ว่ามีการไปเซ็นใบหย่ากันเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะพี่น้องคะอันนี้เราก็ต้องรอดูและที่สำคัญตาชาญก็ออกมาพูดน้อยๆว่าพยายามแล้วตั้งแต่ต้นตั้งแต่เกิดเรื่องที่ตาชาญย้ายออกไปจาก บ้านยายสมควรแล้วก็บอกว่าพยายามที่ติดต่อพยายามที่จะขอโทษขออภัยเพื่อที่จะ ผิดไปแล้วประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ยายไม่ให้โอกาสไม่ให้นู่นไม่ขอไปขอคืนดีแต่ไม่ได้ไปขอโทษก็ไม่ได้ประมาณนั้นแหละมันก็เลยแต่เป็นไปผลเรื่องมันก็เลยเป็นแบบนี้นั่นแหละค่ะตาชาญพูดหน่อยๆนะคะเป็นไปแบบไหนล่ะตาชาญเพราะว่าตาชาญเป็นคนทำเรื่องเองการที่ออกไปการที่โน่นแกนี่แล้วก็ตาชาญก็ไปทำโครงทำคลิปยายสมควรเขาก็เงียบๆอยู่แต่ตาชาญก็ออกไปทำโครงทำคลิปบอกว่าลาแล้วนะยายสมควรนู่นนี่นั่นแล้วสุดท้ายตาชาญก็บอกว่าพยายามที่จะไปขอคืนดีนู่นนี่นั่นแต่ยายเขาก็อยู่เงียบๆของเขาอะนะคะพี่น้องคะถ้าเราดูตามความเป็นจริงยายเขาก็อยู่เงียบของเขาแต่ตาเป็นคนสร้างปัญหาเอง ไม่ว่าจะออกมาในทางที่ดีหรือไม่ดีอะไรอย่างไร แต่ ตาชาญวันนี้พูดหน่อยๆ ทำนองที่บอกว่าที่เกิดขึ้นต่างๆ นี่ก็ไปพยายามที่จะไปขอโทษไปขอคืนดีไปนู่นไปนี่แล้ว แต่ยายไม่ให้อภัย เรื่องมันก็เลยต้องเกิดแบบนี้ แบบไหนล่ะวันนี้นั่นน่ะ เกิดแบบนี้คือแบบไหน ทุกเรื่องทุกราวที่ไปโวยวายเขานั่นน่ะ ก็คือตาชาญทำเรื่องทำราวทั้งนั้นเลย แล้วสุดท้ายก็คือวันนี้จะมีการหย่ากันเกิดขึ้นไหม เดี๋ยวถ้าได้คำตอบอะไรยังไง เราจะขึ้นเวทีมาพูดคุยกันอีกทีนะคะ พี่น้องคะ ออกมาพูดแบบนี้ ตาชาญจะทำ เพราะว่าออกมาพูดออกมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างไร พยายามที่จะพยายามโยนความผิดให้ยายหรือเปล่า เราไม่รู้ เป็นการทำคอนเทนต์ของตาหรือเปล่า เพื่อที่จะให้คนอื่นเห็นอกเห็นใจอะไรยังไงหรือเปล่าคะตา นั่นก็คือฝากไว้กับพี่น้องคะ ในสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นเราก็น่าติดตามอยู่นะ หลายเรื่องหลายราว ยังไงก็เดี๋ยวถ้าจะขึ้นเวทีอีกไม่กี่ชั่วโมงก็รอติดตามหน่อยนะคะพี่น้องคะ เรามาพูดคุยกันขยายกันอีกทีหนึ่ง ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ